สร้างบ้านหลังน้อยๆงบประหยัดเฮ็ดเองอีกแล้วค่ะทุกคน EP ที่ 5 แล้วนะคะ หลังจากที่เฮาเอาไม้ลองก่ายเบิ่งแบบนี้เนาะค่ะ ด้วยความที่ว่าไม้มันก็บ่เสมอกันเนาะค่ะทุกคน มันก็อาจจะแบบมีความสูงความต่ำบ้างค่ะ แต่ปุ๋ยก็คิดว่าบ่เป็นหยังนะคะ มันก็เป็นเรื่องของธรรมชาติค่ะ แล้วไม้เนาะค่ะ เฮาก็บ่ได้เอามาใส่เพิ่มนะคะทุกคน บ่ฮู้เลยนะคะว่าเฮ็ดเถียงนาหรือว่าบ้านหลังน้อยๆของเฮารอบนี้เฮ็ดแล้วมันจะออกมาเป็นแบบใดค่ะ แต่ก็ได้แต่จินตนาการนะคะว่ามันก็คงจะออกมาสวยแหละ ด้วยความที่ว่ามันเป็นไม้ด้วยแหละค่ะทุกคน มันก็จะมีความคลาสสิก มันก็จะมีความแบบธรรมชาติน่ะ ปุ๋ยว่านะคะ ก็เลยแบบเลือกที่จะเฮ็ดเป็นงานไม้มากกว่า หลังนี้ปุ๋ยก็ตั้งงบไว้ประมาณ 20,000 เด้อค่ะทุกคน สำหรับการที่เฮาจะซื้ออุปกรณ์นะคะ ซื้อไม้เนาะค่ะ มาเฮ็ดเถียงนานี่แหละ ก็บ่รู้ว่าจะพอหรือบ่นะคะทุกคน บ่แน่ค่ะ ผนังอาจจะบ่ได้ใส่เป็นไม้นะคะ อาจจะใส่เป็นผนังเบาเนาะค่ะทุกคนค่ะ เอามาแบบว่าประดิษฐ์ประดอยดัดแปลงใส่เอา ก็มีคนคอมเมนต์มาอยู่เด้อจ้าว่าถ้าเป็นบ้านพักนี่บ่ควรที่จะเป็นสี่เสา ควรที่จะเป็นหกเสาหรือว่าเก้าเสาจั่งซี้เนาะค่ะทุกคน แต่ว่าปุ๋ยก็บ่ได้คิดอิหยังหลายนะคะ ด้วยความที่ว่าเฮาก็ตั้งใจที่จะเฮ็ดแบบหลังน้อยๆ หลังบ่ใหญ่แฮงจั่งซี้นะค่ะ ก็เลยเอาเสามาสี่เสานะคะ แต่ว่าหลังจากที่เฮาเฮ็ดโตบ้านนี่แล้วเนาะจ้า เฮ็ดห้องนี่แล้วนะคะ ในอนาคตก็คือปุ๋ยอะตั้งใจว่าปุ๋ยจะต่อระเบียงเพิ่มออกไปอีกค่ะ ซึ่งแน่นอนว่ามันบ่ได้มีแค่สี่เสาหรอกค่ะ เดี๋ยวมันจะมีเสาเพิ่มมา แล้วก็ด้านหลังปุ๋ยก็ยังจะต่อครัวออกไปอีกนะคะทุกคน ก็คืออยากจะออกแบบออกมาให้มันสามารถแบบว่าใช้งานได้จริง โดยที่แบบว่าเฮาสามารถอยู่ได้ พักผ่อนได้ มีครัว มีห้องน้ำ มีระเบียงพักผ่อนจั่งซี้นะค่ะ คือเหมาะสำหรับแบบอยู่ท่งไฮ่ท่งนาเลย ก็คือแบบใช้ชีวิตอยู่นี่ได้เลยนั่นนะ ด้วยความที่ว่าเฮาเฮ็ดบ้านงบประหยัดนะคะทุกคน บ้านงบน้อยเนาะ ตั้งแต่ช่างก็ยังบ่จ้างนะคะ เฮ็ดเอาเองเนาะค่ะ มันบ่ได้มีเงินแบบก้อนเป็นหมื่น 20,000 30,000 40,000 พอที่จะได้ซื้ออุปกรณ์มาเทื่อเดียวมาเฮ็ดจั่งซี้นะคะทุกคน เฮาทยอยซื้อไปนำเรื่อยๆ เฮ็ดไปนำเรื่อยๆ จั่งซี้ค่ะ มีเงินเฮาก็ซื้อของมาเฮ็ดค่ะ เงินเบิดเฮาก็เซาเฮ็ดพักไว้ก่อนจั่งซี้นะค่ะ ซึ่งก็บ่ได้ตั้งเป้าหมายไว้หรอกค่ะว่ามันจะเสร็จเมื่อใดนะคะ คลิปที่ปุ๋ยลงไปเนาะค่ะทุกคน มันอาจจะบ่ได้เน้นแบบงานช่างแบบขนาดนั้นนะคะ บ่ได้สามารถที่จะให้ความรู้หมู่ได้เลยนะคะทุกคน ก็คือแบบเบิ่งเอาแบบเพลินๆกันแล้วกันเนาะค่ะ ปุ๋ยก็จะมาอัปเดตให้เบิ่งนะคะ ว่าปุ๋ยเฮ็ดไปฮอดไสแล้วเนาะค่ะ มันก็จะเป็น EP EP ไปนะคะ ปุ๋ยก็จะเน้นเล่าเรื่องเล่าความคิดของปุ๋ยเนาะค่ะ ลงไปนำนะคะ ว่าเฮาคิดจั่งใด เฮามีความคิดจั่งใดจั่งซี้นะคะ อย่างน้อยๆนะคะ พี่ๆที่เบิ่งอยู่เนาะค่ะ ที่มีความรู้นะคะ ก็สามารถให้คำแนะนำปุ๋ยได้เนาะค่ะ ปุ๋ยก็อาจจะได้เอามาปรับใช้นะคะ ว่ามันควรที่จะเป็นแบบนั้น พี่เขาแนะนำมาแบบนี้ ถ้าปุ๋ยสามารถเฮ็ดได้ ปุ๋ยก็จะเฮ็ดตามจั่งซี้นะคะ ไม้ค้างเถียงฝั่งทางนี้เนาะค่ะ ปุ๋ยมีความรู้สึกว่ามันขนาดบ่สม่ำเสมอกันนะคะทุกคน มันแบบไต่มันบ่ได้มาตรฐาน ปุ๋ยก็เลยซ้อนสองไปเลยค่ะ แบบนี้ก็เสริมความแข็งแรงเข้าไปอีกจั่งซี้นะคะ เพราะว่าเถียงนาหลังนี้ก็คงจะได้รับน้ำหนักค่อนข้างที่จะหลายอยู่ค่ะ นอกจากไม้ปูพื้นแล้วนะคะ ก็จะยังมีโครงไม้ที่จะเฮ็ดเป็นห้องขึ้นมาอีกจั่งซี้นะคะ ไหนจะหลังคา ลำพังหลังคาอาจจะบ่ได้หนักแฮงนะคะทุกคน สำหรับปุ๋ยว่า ตอนแรกปุ๋ยว่าปุ๋ยจะเฮ็ดเป็นทรงจั่วนะคะทุกคน แต่คิดไปคิดมาก็คือสิเฮ็ดยากนะคะ แล้วก็น่าจะเปลืองไม้มากๆเลยนะคะ ก็เลยคิดว่าน่าจะเฮ็ดเป็นโมเดิร์นบัดทีนี้ เฮาเองก็มีแบบอยู่ในใจแล้วเด้อจ้ะทุกคน เดี๋ยวรอเบิ่งกันล่ะค่ะว่าเฮ็ดออกมามันสิเป็นคือเขาบ่ ช่วงนี้งานอาจจะเดินช้าแหน่เด้อจ้ะทุกคน เพราะว่าเฮ็ดคนเดียวเนาะค่ะ อีกอย่างหนึ่งในช่วงกลางวันนะคะ เฮาก็เอาเวลาไปเฮ็ดอย่างอื่นนำ ไม้ที่ตัดมาเนาะจ้ะ เฮาก็จะมาเฮ็ดแบบนี้ค่ะทุกคน บ่รู้ว่ามันเอิ้นว่าหยังนะคะ บอกบ่ถืกคือกันค่ะ เฮาก็เบิ่งเขามาอีกเทื่อนึงนะคะ ตะปูนี่คงจะต้องตอกซ้ำอีกเทื่อนึงเด้อจ้ะ จะต้องตอกให้มันเฉียงๆนะคะ ให้มันยึดลงกับไม้อีกเนาะค่ะ ต้องขอขอบคุณคุณตาคุณยายล่ะค่ะ ที่ให้กำลังใจแล้วก็ให้คำแนะนำคอยสนับสนุนทุกเทื่อทุกครั้งเลยนะคะ บ่ว่าลูกสิเฮ็ดอีหยังก็ตามซ่าง EP หน้าก็คงจะต้องได้เอาไม้พื้นมาวางแล้วล่ะค่ะทุกคน เดี๋ยวมาพ้อกันคลิปหน้านะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ